ตาซ้ายมองไม่เห็นขึ้นมาทันทีขณะที่กำลังฉีดหน้า เคสนี้เป็นเคสที่ไปฉีดหน้าที่เกาหลีนะครับ แล้วตาซ้ายบอด ประวัติคร่าวๆของเคสนี้คือไปฉีดเป็น biostimulator ครับ เน้นฉีดเป็นงานผิวนะ ในคลิปเขาบอกว่าเขาฉีดเป็น Juvelook Volume Juvelook Volume สำหรับไทยก็น่าจะหมายถึงตัว Lenisna นะครับ มันก็แปลกๆนิดนึงนะ คือตัว Lenisna เนี่ยจริงๆโมเลกุลมันค่อนข้างหนัก เราจะเอามาฉีดเป็นพวกกลุ่มชั้นลึกกันมากกว่า แต่ถ้าจะไปฉีดงานผิวมันก็ฉีดได้ แต่ต้องผสมเซียนเราก็ต้องฉีดเซียนหน่อย ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าขณะที่หมอกำลังฉีดใกล้ๆดวงตาเขาเนี่ยอยู่ๆตาซ้ายก็มองไม่เห็นขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งเขาก็แจ้งหมอทันทีเลยนะครับ แต่หมอบอกว่าน่าจะเป็น side effect จากตัวยาชา คนไข้ก็เลยกลับบ้านมาเพื่อสังเกตอาการ ตื่นเช้ามาตาซ้ายมองไม่เห็นเหมือนเดิม คนไข้ก็รีบไปที่ห้องฉุกเฉิน แต่กลายเป็นว่าวันนั้นนั้นเป็นวันหยุด ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยไม่มีหมอเฉพาะทางนะเขาก็พยายามตามหาหมอเฉพาะทางดวงตาเนี่ยตรวจให้ จนในที่สุดก็ได้ตรวจ แต่เซลล์ retina ดวงตาของเขาเนี่ยตายไปแล้ว โดยปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรก็ช่างที่ฉีดเข้าไปแล้วมีโอกาสอุดตัน ยกตัวอย่างเช่น การเติมไขมันนะครับ การฉีดฟิลเลอร์นะครับ หรือเป็นพวกกลุ่ม biostimulator ต่างๆ ถ้าฉีดแล้วอยู่ๆตามองไม่เห็นขึ้นมาทันที ให้สงสัยไปเลยว่าน่าจะอุดเส้นเลือดตา สิ่งที่ต้องทำคือรีบไปห้องฉุกเฉินที่มีเฉพาะทางดวงตาดูนะครับ ถ้ารักษาทันตากลับมามองเห็นได้ครับ แต่ถ้าไม่ทันบอดถาวรสำหรับคนไข้เคสนี้นะครับ ก็เขาจะอัปเดตการรักษาตัวเองเรื่อยๆในช่องของเขา สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเขาได้นะครับ